วันนี้จะมาปลูกไม้ไผ่ซางหม่นนะครับ พี่น้อง ซึ่งจะปลูกร่วมกับสวนยางพารา เดี๋ยวพามาดูน้ำยางนะฮะ ยางพารานี้อายุ 13 ปีนะครับ ปลูกเมื่อปี 51 51 หรือ 52 โทษทีครับ ปลูกปี 52 นี่ครับ น้ำยางก็ยังไหลหยดอยู่นะครับ ตึ๊บ นี่ครับ ประมาณ 2-3 มีดนะครับ กรีด 2-3 ครั้ง หรือว่า 2-3 มีดก็เต็มถ้วยนี่นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีไม้ป่านี่ครับ ต้นยางนาอายุ 12 ปี ใช่แล้วนะครับ ต้นอายุ 12-13 ปีนี่แหละฮะจำไม่ค่อยแม่นแล้ว แต่วันนี้นะครับ เราก็จะมาปลูกไม้ไผ่ซางหม่นกันนี่ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องดูแสงด้านบน ก็ยังพอมีแสงเล็ดลอดลงมาได้นะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วผมทดลองปลูกดู ปลูกไผ่ซางหม่นก็ปรากฏว่าก็ ตอนนี้ก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันอีกครั้งนะครับ นี่ฮะโอ้โหดูราก แข็งแรงนะครับผม อย่างเยอะเลยครับผม วันนี้จะปลูกสัก 50 ต้นนะครับผม วิธีปลูกก็ไม่ดูยุ่งยากนะครับ ขุดหลุมไว้แล้ว วันนี้ลืมเอาปุ๋ยมานะฮะเลยไม่ได้ลองปุ๋ย แต่ดินดูครับพี่น้องดูดินฮะ ดินดีอยู่แล้วนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีมาเป็น10 กว่าปีแล้ว นะครับ ตั้งแต่ซื้อแปลงนี้มาเมื่อปี 51 นะครับ ปีนี้ปี 64 ก็ประมาณ13-14 ปี นะแล้วก็ดูใบไม้ครับพี่น้องนี่ฮะใบยางนาใบ ยางพาราใบกระบากนะครับ เราก็จะเอียงสัก 45 องศานะครับพี่น้องนี่ฮะ 45 องศานะครับ แล้วก็ไม่ยากฮะถมเลยครับทีนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาตรงนี้ขึ้นนิดนึง นี่ครับ ถมไปเลย ดินนุ่มมากนะครับพี่น้อง นี่ครับใบไม้เยอะเลย แล้วก็ใช้เท้าเหยียบให้แน่นนะครับ เรียบร้อยครับ ขุด1 นาทีปลูกก็ประมาณสัก1 นาที รวมๆแล้วก็สัก2 นาทีเอาต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นอื่นกันครับ พี่น้องมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆกันเลย นี่ครับรากยางพารานะฮะ นี่ครับ นี่น้ำยางกำลังไหลออกมา นี่ครับ ไม่เป็นไรนะฮะเราปลูกไปเลยนี่ไผ่ของเราครับ กำลัง มีหน่อขึ้นมาอย่างสวยงาม ที่ปลูกก็ไม่ยากนะครับ นี่ฉีกถุงออกเลย ดูรากครับโอ้โห หนาแน่นมาก แข็งแรงมากนะครับ อันนี้ผมจะลองตั้งดูเลยนะครับ ให้เขาพุ่งหาแสงเลย ให้ยอดอ่อนตัวนี้มัน ตรงเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือไผ่ซางหม่นครับ ถัดไปอีกสักเมตรกว่าๆเป็นต้นยางนานี่ฮะ เราก็ เป็นการทดลองดูว่ามันจะแสงขนาดนี้มันจะพอโตได้ไหมนะครับเดี๋ยว จะอัปเดตให้พี่น้องดู เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวปีต่อไปนะครับ ก็กำลังปลูกไผ่ซางหม่นนะครับ ปลูกร่วมในสวนยางพารา นี่ครับเดี๋ยวให้ชี้ให้พี่น้องเห็นนี่คือต้นยางพารานี่ครับ นี่ฮะต้นยางพารา ก็มาปลูกห่างจากยางพาราสักเมตรกว่าๆเองนะครับ ปลูกในร่องนะครับ เพราะว่าตรงนี้แถวนี้ก็เป็นไม้ป่าแล้ว นี่ต้นมะค่าโมงนะครับข้างหน้านั้นนี่ฮะต้นพฤกษ์นะครับ ก็ระยะปลูกก็โอ้โห8 เมตร 10 เมตรนะครับต่อต้น นี่ครับ นี่ต้น ยางพารานะครับนี่ครับ นี่กรีดสัก1มีดนะฮะเต็มนะครับ ถัดมาอีกสัก3 เมตรนี่ก็เป็นต้นยางนานะครับแล้วก็ถัดไปอีก3 เมตรก็เป็นต้นยางพารานะครับ นี่ฮะเราปลูกห่างกัน ต้นไผ่ต่อต้นนี่ก็สัก10 เมตรเลยนะครับ นี่ก็ปลูกแทบจะชิดกับต้นยางนาเลยนะฮะห่างกันสัก1 เมตร ลองดูครับผม แสงก็ยังพอมีนะครับแสงยังพอมี นี่คือไผ่ซางหม่นที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลัง พุ่งหาแสงแล้วครับนู่นนะครับ นู่นนะครับ ได้ผลเป็นอย่างดีปีนี้เลยมาขยายเพิ่มนะครับ ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไผ่ซางหม่น50ต้น ใช้เวลาประมาณสัก น่าจะสัก2 ชั่วโมงครับพี่น้อง นี่ครับปลูกเรียบร้อยนะครับดูกันอีกทีครับพี่น้อง ต้นนั้นคือต้นขนุนป่านะครับเราปลูกใกล้กันเลย ถัดมาอีกสัก2 เมตรนะฮะ หรือเมตรกว่าๆเป็นยางพารา นี่ครับยางพาราอยู่ตรงนี้ ส่วนไผ่นี่ตรงนั้นนะครับ ห่างกันน่าจะสักเมตร50หรือเมตร20นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ ปีที่แล้วผมปลูกเอาไว้พี่น้อง นี่ครับโอ้โหกำลังมีหน่อให้ชื่นชม นี่คือหน่อไผ่ซางหม่นนะครับ ปลูกเมื่อปีที่แล้วปี64ปีนี้ปี65นะครับ อันนี้คือลำแม่ของเขา นะครับ ดูด้านบนครับพี่น้อง ก็ มีแสงบ้างนะครับยังพอมีแสงรำไร นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู ถัดมาสัก1 เมตรกว่าๆนี่ครับต้นยางพารา เดี๋ยวถอยออกมาให้ดูกว้างๆนี่ครับต้นไผ่ของผมนะฮะนี่ฮะ แล้วก็นี่ครับยางพารา ก็ น่าจะไปด้วยดีนะครับแสงยังพอได้อยู่นะครับ นี่ครับ ระหว่างต้นยางพาราดีก็ปลูก ไม้ไป เต็มหมดแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้คือต้นกระบากนะครับ นี่ยังหยดยังย้อยอยู่ครับพี่น้อง ประมาณ1 มีดนะครับนี่ฮะใกล้เต็มแล้วครับ1 มีดกรีดเมื่อเช้านี้เองนะครับ ในระหว่างต้นนี้ก็อันนี้คือต้น มะพร้าวยอดแดงนะครับ ถัดมาก็เป็นกระบากกระบากก็โตได้ดีมากครับพี่น้องโตในร่ม นี่แทงยอดอ่อนสวยมาก นี่ครับโฟกัสให้เห็นยอดอ่อน เดี๋ยวรออัปเดตดูนะครับเดี๋ยวปีหน้าว่า มาอัปเดตไผ่ซางหม่นที่ปลูกร่วมในสวนยางพาราแล้วก็ ไม้ป่า นะครับสวนยางพารานี้อายุ 13-14 ปี นี่ครับแสงยังพอรำไรอยู่ นะครับ นี่คือภาพมุมกว้างๆนะครับนี่เราก็ยัด <laughs> ไผ่ซางหม่นเข้าไปประมาณ50ต้นนะครับ พาพี่น้องมาชมหน่อไผ่ซางหม่นนะครับหรือว่าไผ่ราชินี โอ้โหยางใหญ่นะครับเดี๋ยวเทียบกับ ฝ่ามือของผม ดีครับโอ้โห มีอยู่2หน่อนะครับตอนนี้ อ้าว3สิครับเริ่มแล้ว อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อันนี้อีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่แน่ใจนี่ลำแม่ของเขาหรือเปล่านะครับ เกิดคู่กันเลย ลำแม่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับขนาดสัก2 นิ้วกว่า นะครับ นี่ครับสีสันสวยงามอันนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วครับ ก็ลำใหญ่เลยครับผมพุ่งหาแสงแล้วฮะ ไม่รู้แสงอยู่ไหนก็ไปทั่วแล้วครับผม นี่ครับ ก็เอามาทดลองปลูกเมื่อหลายปีก่อนก็ได้ผลดีอยู่นะครับ นี่ฮะผมปลูกร่วมกับ สวนป่าของผม ก็ปลูกสัก 4-5 กอก็โตใช้ได้นะครับโตใช้ได้อยู่ ไผ่ก็น่าปลูกครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ปลูกไปแล้ว50 กอนะครับ
ปีหน้าจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ